สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการเฮ็ดบักม่วงแผ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับยายน้อยกำลัง กวนเอาเนื้ออยู่ครับนี่ เอาใส่บักม่วง บักม่วงน้อยบักม่วงสอหรือบักม่วงกะล่อนเด้อพี่น้องม่วงกะล่อนครับนี่ครับเก็บมาใหม่ๆครับนี่ร่นจากต้นเลยนี่ นี่ครับขั้นตอนแรกยายน้อยก็จะเอา เนื้อส่วนเนื้อของบักม่วงเด้อพี่น้องเด้อเอาออกเด้อพี่น้อง ครับออกใส่หม้อครับพี่น้อง ต้องค่อยไปเคี่ยวครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ เพิ่งซุ่มยายน้อยเฮ็ดไว้ครับตากแดดอยู่นี่ นี่ครับของแท้ครับ อันนี้อันนี้เฮ็ดหมู่บ้านนะครับพี่น้องนี่กวนเฮ็ดไว้หมู่บ้านครับ เฮ็ดมือละหม้อครับพี่น้องนี่ครับเอามาตากแดดไปครับอยากจองแดดสามแดดพุ่นละ ซึ่งนี่ได้ประมาณจัก สามแดดแล้วครับนี่ซึ่งซีซีนี่ครับนี่ เป็นบักม่วงแผ่นนะพี่น้องเด้อคือบักม่วงกวนเหรอครับนี่ครับ โอ้ย อันนี้ได้การได้ที่แล้วครับนี่ นี่ห้อยแกะแล้วนี่ <laughs> นี่ครับ แกะออกง่ายๆครับนี่ กินได้เลยครับนี่ นะครับ อืมรายการครับ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งตอน น้อยๆกวนแล้วไปน้องเนาะ เออจะไหนแล้วไปน้องเนาะ
เป๊ะเลย
ครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่ยายน้อยแกะบักม่วงแล้วเอาแต่เนื้อมาแล้วก็ เนื้อบักม่วงแล้วก็มาเคี่ยวเด้อพี่น้องเด้อสูตรยายน้อยครับนี่ เคี่ยวไฟอ่อนๆไม่ใช่ไฟแรงนะพี่น้องเด้อไฟอ่อนครับปั๊มนี่เป็นคนเคี่ยวครับพี่น้อง อืมสูตรเทคนิคคือว่า บ่ต้องใส่น้ำตาลนะพี่น้องเด้อ ใส่แค่กะทิครับพี่น้องใส่กะทิอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติจะได้กลมกล่อมครับนี่ครับเพราะว่าความหวานของมะม่วงมันหวานอยู่แล้วครับ นี่ครับ เคี่ยวแบบนี้
ปันต้องเว้าหยัง
เคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เบิดมือเวลาเคี่ยวนี่ <laughs> จนแห้งหมดแล้วครับพี่น้อง ต้องไปตากแล้วพี่น้องเนาะครับ อย่าลืมว่าใช้ไฟออกนะพี่น้องเด้อ ใช้ไฟแห้งบ่ได้ครับ นี่ครับพี่น้องมะม่วงกวนครับหลังที่จากเอาไปต้มไปเคี่ยวไปกวนแล้วก็มาตากแดดได้พี่น้องเด้อใส่ถาดให้เป็นแผ่นทีละครับง่ายๆครับพี่น้อง นี่ครับให้แบบง่ายๆครับพี่น้องตากแดดไปจัก สามสี่แดดเลยพี่น้องเด้อจนเป็นแผ่นจนแห้งหมดนะครับเป็นแห้งครับ ในเบื้องต้นมันแห้งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับมันแห้งแล้วครับแห้งแล้วตัดแล้วนะพี่น้องเนาะตัดใส่กระปุกแล้วครับนี่ท่าน นี่ครับ นี่ให้เป็นแผ่นเลยครับเพื่อผู้ว่าได้กินโดนๆนะพี่น้องนี่ เก็บไปกินเป็นเดือนเป็นปีไปแล้วพี่น้อง <laughs> ย่ามบ่มีเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับใส่กระปุกไว้ครับพี่น้อง นี่ง่ายๆครับ หมกม่วงกวนหมกม่วงแผ่นเฮา ได้สองกระปุกแล้วครับพี่น้องนี่ ปุกน้อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ น่ากินมากเลยครับพี่น้อง